สวัสดีครับอยู่กับหกล้อน้ำ Green ครับได้เวลาย้ายแล้วครับ เดี๋ยวมาดูสไตล์การย้าย การเอาแมคโครขึ้นเทรลเลอร์ครับ ว่าจะ คือกันบ่ <laughs> อันนี้แสงวิ่งขับเองครับ มาถอยมา สไตล์ใครสไตล์มันครับแล้วแต่ อันนี้สถานที่มันคับแคบไม่รู้ว่าเขาจะให้ถอยเข้าหรือเปล่า ถอยยัดหรือเปล่าหรือว่ากด
เข้าไปปั้มไหมเนี่ย
ฮะ
เอาไปปั้มเหรอ
ปั๊ม อันไหน
เอาไปปั้มเหรอ
เออจ่ายเลย
โทรศัพท์ไปชาร์จอยู่
เออเดี๋ยวเข้าไปก็ได้
เดี๋ยว บอกตั้ง
ถอยไปถอยไปอย่าเพิ่งพูด <laughs> แบบนี้เลยครับ คลิป ทำการย้ายแล้วครับ เราอยู่ตรงนี้2 วันครึ่ง กับจำนวนเที่ยว300 กว่าเที่ยว วิ่งไกลหน่อยครับช่วงท้ายๆ ครับ จะใจเย็นมากครับทุกคนต้องระมัดระวังในการขึ้นครับ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหาย <laughs> เห็นไหมเวลาเขาขึ้นนี่เขาจะ ไม่รีบร้อนครับ ไม่วู่วาม อ่ะเสร็จแล้ว ใช้เวลาไม่นานครับ
เลี้ยวไปไกลวะ
ไม่ไปจอดรอตรงนั้นเลยโทรถามพี่มี่เมา เข้าไปในซอยนั้นก็โทรถามเขา เดี๋ยวเขาขึ้นรถมารับเองหรอก เรียบร้อยแล้วครับอ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ่อใหม่ครับบ่อนี้จบแล้ว